นี่เธอมายืนเสี่ยงเซียมซีทำไมตรงนี้เนี่ย
ฮะ อะไรนะเธอ
เธอมายืนเสี่ยงเซียมซีทำไมตรงนี้
เนี่ยนะเหรอที่เสี่ยงเซียมซี
ใช่
มันไม่ใช่ที่เสี่ยงเซียมซีนะเธอ มันคือสีไม้ลบได้
โอ้โหสีไม้ที่ไหนจะลบได้กันล่ะ
เอ้า ก็สีไม้ที่อยู่ในกระปุกตรงนี้ไง
โอ้ฉันไม่เชื่อหรอก
ถ้าเธอไม่เชื่อเดี๋ยวฉันจะลบให้ดูเอาไหม
ได้เลย
ได้ งั้นเดี๋ยวคอยดูนะ
ได้เลย
เธออยากได้สีอะไรล่ะ
ฉันเอาสีแดงเลยเพราะมันเข้มสุดแล้วถ้ามันลบได้จริงอ่ะ
ได้ ได้นี่ นี่นะ อันนี้นะ อุ๊ยเธอ แต่ว่าฉันลืมเอายางลบมา เธอไปเอายางลบให้ฉันหน่อย
ได้เลยอ้าวเธอยังลบ
ยางลบตรงนี้ ขอบคุณมากเลย ฉันจะระบายให้เธอดูแล้วนะ
ได้เลย
นี่ เดี๋ยวเธอดูนะ ฉันจะระบายแบบหนักๆ แล้วก็แบบเบาๆนี่
ได้เลย
อันนี้ก็จะเป็นแบบเบาๆนะเธอ อันนี้ฉันระบายแบบเบาๆ ส่วนอันเนี้ยฉันจะระบายแบบหนักๆ
อืม อืม
อ่ะเดี๋ยวฉันจะลบให้เธอดูนะ ชุบชุบชุบ ชุบชุบชุบ เป็นไงล่ะ
โอ้แบบเบาๆนี่ลบออกจริงๆด้วยเธอ
ใช่ แต่ถ้าแบบหนักๆอ่ะ แบบระบายแบบเข้มๆอ่ะ มันจะลบไม่ค่อยออกเพราะอะไรรู้ไหม
ทำไมมันถึงลบไม่ออกอ่ะเธอ
ก็เพราะว่าเอาไว้ให้สีอื่นมาระบายทับไงล่ะ
โอ้มันสามารถเอาสีอื่นระบายทับได้ด้วยเหรอ
นี่ ใช่ นี่เห็นไหม
โอ
อ่ะ สมมุติว่า
้
อุ๊ย ฉันไม่อยากให้ตรงนี้มันเป็นสีชมพูอ่ะ เดี๋ยวฉันขอลบออกก่อนนะ ฉันขอเอาเป็นสีเหลืองแทนก็แล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวฉันก็จะเอาเป็นสีเหลืองแทน แบบนี้ อะไรอย่างนี้อ่ะเธอ
โอ้แบบนี้นี่เอง
เข้าใจไหม ใช่ ทีนี้เธอเชื่อฉันแล้วยังอ่ะ
ฉันเชื่อเธอแล้ว